สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยอันนี้สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับจ้าสวัสดีโอ้ดูสิมาเจออีกแล้ว อันนี้แกงอะไรเนี่ย
จะทำแกงเปลือก
แกงเปรอะเจอแม่ครัวคนเก่าของเราอีกแล้ว แกงเปรอะ
สบายเฮ้ย
อันนี้อะไร เด้อ
นี่ยกครับ
ชาปรับเด้อ
เอออยู่มาอยู่ปรำไอ้
ลวกโอเคลวกครับ จ้า
มันนี่ลวกเจริญนั่นนี่
เนี่ยใส่ผักใส่บวบเข้าไปแล้วนี่ก็เตรียมจะลวกน้ำเดือดพักๆเลยอันนี้จะทำอะไรเอ่ยเนี่ย
ไปจังหวัด
นี่ใส่น้ำยะนางเข้าไปอันนี้จะไว้ทอดที่หลังอีกทีนะใช่ไหม
จ้าที่ทำมันหมู
อ๋อ
อากากหมูหนังหมูจ้ะ
อ๋อครับจะทอดต่อ
ข้าวเด้อ
จ้าจะได้กินข้าวเอง
นี่
ใส่ไป เผื่อเวลายามใช้ก็สามารถหยิบไปใช้ได้เลยหั่นเป็น ถุงๆบรรจุแช่เย็นไว้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นผู้ทำสับเนื้อหมูต่างๆไปดีจังเลยช่วยกัน
ไล่หน่อยไล่
ช่วยกันมากเลย
เนื้อหมูสดมากเลยเนื้อหมูน่ะนี่ซื้อมา
ครับ อ๋อเหรอ
ไปราคากันเองนี่
นี่นะ
นั่นนู่นมีปลาในถังเราเปิดไลฟ์สดตัวนั้น
อ๋อจ้ะ
ปลา ลิงเนื้อปลาถังลิงไลฟ์สด ลิงไปเปิดได้นะลิง
นี่ ครับอ๋อจะทำ
ลิงสวยมากเลย
อ๋อ ฮะจ้ะนี่หั่นเป็นแล้วก็ส่งที่ครัว
เธอกล้าเด้อ
สับ
เต็มมาดูแลเลยเต็มดูแลเลย
เพื่อให้เป็นชิ้นเล็กเอาไปปรุงอาหารก็จะได้สะดวกกับแม่ครัว
ห้องแข่งนะ อ๋อลูกพี่ต้อยที่บ้าน
โอ้โหปลาทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เขา หั่นแล้วก็ทำความสะอาด พร้อมนึ่งเลยโอ้เป็นลังเลยครับเป็นลังน้ำถังน้ำแข็ง โอ้โหปลานิลตัวเบ้อเริ่มเลยทำสะอาดเรียบร้อยพร้อมที่จะ นึ่งประกอบอาหารในคิวถัดไปนะครับโอโต้โอเคปิดไว้ลูก เนี่ยทอดเป็นกรอบแล้วโห น่ากินจังเลย ทอดนะครับ ทอดให้มันกรอบ เนี่ยขั้นตอนของแม่ครัวทำก็จะเป็น ลักษณะนี้ก็คือเอามาทอดอีกรอบหนึ่งก็จะได้ กากหมูนะครับที่รสชาติ อร่อยกรอบ ยำวุ้นเส้นนี่ยำวุ้นเส้นนะครับเนาะ
จ้า
ยำวุ้นเส้นน่าทานมากเลยท่านผู้ชมสีสันก็
จ้า
รสชาติเดิมๆนั่นแหละอร่อยต้องมาชิมเนี่ยน้ำยำเนาะ
จ้า
โอ้สุดยอดเลย อันนี้เสร็จแล้ว อันข้าวเหนียว กำลังเท ชุดที่สองลงไป ชุดที่สองกำลังลงไป เลย
ยายทำไมมันขึ้นขาว
แกงอันนี้แกงอะไรเนี่ยโอ้แกงเปิดเสร็จแล้วดูสิเต็มหม้อเลย โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยดูสิ เยี่ยมโห เต็มหม้อเบอร์45เลยท่านผู้ชม สุดยอดเลยแกง โอ้ เนี่ยดูสิท่านผู้ชมขออนุญาตนิดหนึ่ง
จ้าเอาเลยจ้ะ
เห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้วสีสันกรอบทุกชิ้นทุก เมนูทานได้แล้วก็ พูดถึงว่าอร่อยด้วยตัวนี้นะเราจะไปคลุกเป็น เครื่อง
จ้ารสดีก็ได้ชูรสก็ได้จ้ะ
โอ้สุดยอดเลย
เอาไม่เรื่องเขา
สีสันน่าทานมากเลย <laughs> ปลื้มใจปลื้มเห็น เพราะฉะนั้นพิถีพิถันมากท่านผู้ชมเนื่องจาก แม่ครัวเราก็จะ เน้นนะครับความอร่อยความกรอบ นะครับ <coughs> ผู้ชมลวกซะสีสันน่า รับทานมากเลยนะครับ ลวกนะครับเนี่ยเสร็จ อร่อย ครับ ก็จะจัดใส่ถาดเอาไว้ให้ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็นำไปจัดใส่ชามใส่ภาชนะแล้วก็เสิร์ฟ ในช่วงลำดับต่อไปให้แขกได้รับประทานกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมไปจัดเตรียมที่ จ้าจ้าลุงเดี๋ยวลุงกินแล้ว อันนี้ไก่ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเจอกันแล้วคลิปที่สองสวัสดีครับพี่นี
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทำอะไรครับ
ทำไส้ขนมค่ะ
อ๋อทำไส้ขนมเนาะ
ค่ะทำไส้ขนมค่ะ
ไส้ขนมนี่ทำกับเป็นขนมอะไรเอ่ย
ขนมกระดนล่ะขนมกระดนล่ะขนมเสด็จ
อ๋อขนมกระดลขนมไข่หงส์เนาะอ๋อตอนคือพี่นีก็ต้องคั่ว
ไข่หงเนาะ คั่วให้มันหอมก่อน
ใช้เวลายาวนานไหมครับ
ก็ ไม่นานเท่าไหร่หรอกค่ะ
หน่อยถามหน่อยว่า จนกว่ามันจะสุกเลยใช่ไหมครับ
ใช่หอมแล้วก็ค่อยใส่น้ำตาลไปแล้วก็คนไปให้มันเข้ากัน
อันนี้โอเค
นี่แหละมาเลยนี่แหละมา
อันนี้ตอนนี้กำลังใส่น้ำตาลเนาะพี่นีเนาะ
จ้า
ครับใส่น้ำตาลเข้าไปเพื่อให้มันคล้ายคล้าวกับมะพร้าว
ใช่
นะครับ
แล้วก็
ถ้าใส่น้ำตาลมะพร้าวขนาดนี้เนี่ยเราจะใส่ขนาดไหนอะหมดกิโลไหม
หมดค่ะ2 กิโลกว่าเนาะ
2 กิโล ที่นี่เราผัดจนมันหอมเนาะจนมันจนเหลืองใช่ไหมคะเนี่ย
จ้า เนี่ยกลิ่นหอมแล้วเนี่ยกลิ่นเริ่มหอมแล้วเนี่ย
อ๋อ
ใบกะโลพ่อนะอยากชิมมาดูก่อน
3 โลใช่ไหม เออพี่นี่ถ้าเราไม่คนอย่างเงี้ยปล่อยไว้มันไหม้
ไม่ ไม่จูด
อ๋อไหม้ตูดไหม้ก้นเลยเนาะ
ไม่
<laughs> เงา อ๋อ เอาแล้วในหม้อนี่คืออะไรเอ่ย
จะนึ่งฟักทองค่ะ
นึ่งฟักทอง อันนี้จะนำไปนึ่งเนาะ เออโอเคยกมาลูกมาอันนี้หลานกำลังนำวัตถุดิบคือฟักทองนะครับไปล้างก็คือต้องพิถีพิถันมากมายเหลือเกินนะครับเพื่อความสะอาดด้วยนี่เพิ่มไปแล้วโอเคอันนี้ใส่น้ำเติม ครับต้องล้าง อันนี้จากแม่ครัว จ้าเรียบร้อย ขึ้นแม่ด้วยอันนี้ปั่นอะไรครับ
นะ
ปั่นอ๋อใบเตยเหรอปั่นใบเตยเพื่อที่จะทำขนมเนาะอ๋อ ครับ อันนี้ก็คือพี่เขาจะปั่นน้ำใบเตย อ๋อทำขนมครับ อ๋ออันนี้ด้วย
จ้าอันนี้ด้วยค่ะ
ครับ อืมครับ ปั่นเนาะ
จะทำนมอะไรนะนมโชค
อ๋อนมโชกนมดอกบัวเนาะนมดอกบัว ก็คือขั้นตอนก็คือมาปั่นน้ำนี่ก่อนเนาะน้ำครับ โอเค ค่ะ ครับ ท่านผู้ชมอันนี้คือพี่มีเขาไปให้ดูว่าเป็นฟักทอง
อันนี้จะไปบีบสับกับแป้งค่ะ
ฟักทอง ชิมเป็นไงบ้างครับรสชาติ
แป้งบอก
ไม่แน่ใจอย่างกลมแกล้มแกล้มอยู่
เออผ่านแล้วล่ะ
ชิมดูท่านผู้ชม
เอ๊ะสับได้
เป็นไงบ้าง
ใส่เกลือทำไมเนาะเกลือหมดเอา
เติมเกลือนิดหนึ่งครับผมเติมเกลือเข้าไป
เดี๋ยวมัน
ใส่พอสังเขปแล้วก็เดี๋ยวถ้ามัน
ให้มันนัวให้มันกลมกลม
ไม่เค็มก็ แล้วเพิ่มอีกเนาะ
จ้า
ท่านผู้ชมเอ้ยดูสิ่งซอมกระบองมากมายกายกองโอ้ยเยอะแยะเลย โอ้ทำเพื่อที่จะไป ต้องไปจัดพิธีแต่งหลายๆอย่างในวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องห่อ ข้าวต้มสามเหลี่ยมหรือ ซอมกระบองนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็คือ ช่วยกันปอกหั่นฟักทองให้เป็นชิ้นๆนะครับ ครับ เป็นไงบ้างชิมออกมารสชาติ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ ให้พี่สาวชิมดูหน่อยครับผมเป็นไงบ้างชิมดูนิดนึงอร่อยมากใช่ไหม
คนสวยทำก็อร่อย
ใช่เนาะ
ทั้งสวยทั้งทำอร่อย
ทั้งสวยทั้งอร่อยด้วยใครได้ชิมก็รับประกันว่าติดอกติดใจครับผม
ขอบคุณค่ะ
กีทาโอยสโนกระดุล
ใช่ <laughs> โอเค
นมกระโดน
เรื่องนมกระโดดแล้วครับ
นั่นนมแพงอ่ะนมจะจมูกนะเอาไว้
อืม
นมโจ
โชว์นะนมจากนานละ
นมดอกบัว
ครับ
ดอกบัวที่จริงมัน
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องดอกบัว
ตอนนี้กำลังปั่น
อันนั้นก็ปั่นไปทำนมดอกบัวค่ะ
น้ำใบเตยอยู่เนาะ อีกสักครู่หนึ่งคงจะได้ไปเห็น
ให้มันออกเขียวๆหอมๆอร่อย
ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เสร็จก็จะไปติดตามชมต่อเนาะ
จ้า ต้องไปดูเครื่อง
นี่ทำอะไรเอ่ยอ๋อนี่ผสมแป้งปิดแมทโอเคทำไปนี่กำลังผสมแป้งนะครับ มันต้องใช้แบบนี้แหละพระเคล้า
ต้องใช้แรงนะคะ
อันนี้ใบเตยเนาะ น้ำใบเตย
เดี๋ยวเหลือพริกยังไม่ได้ใส่เลย
สีสัน เดือดพักๆเลยท่านผู้ชม
อันจะไร
ตามมาชมพี่น้องที่หั่นวัตถุดิบเพื่อที่จะนำไปส่งทางแผนกครัวนะครับ
ยังไงกี่เยอะหน่อย
ช่วยกันอย่างเต็มที่จริงโอเคอันนี้ก็คือพี่น้องช่วยกันนะครับช่วยกันหั่น
กูว่าอาเมียนเจเซนเออ
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ลิ้นนี่แหละ
อันนี้ลิ้นใช่ไหมครับ
ลิ้นครับ
เออ
เอาไปเลียลิ้น
เราไปปิ้งไปย่างก็ได้เนาะอ๋อ
ลิ้นเอาไปเลีย
สุดยอดความอร่อย
เมียน ทำไรไว้ เอ็งไม่รู้จักเขาเลีย
น่ากินนะอันนี้ก็พี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันหั่นส่งก็คือมีกิจกรรมงานแต่งงานบวชงานทุกอย่างก็มักจะช่วยกัน แบบนี้แหละครับฝ่าย ดูแลในวัตถุดิบเกี่ยวกับ อาหารเดี๋ยวทางครัวก็จะนำไปปรุงอาหารตามเมนูที่ เตรียมไว้เพื่อที่จะไปรับแขกในลำดับต่อไปนะครับก็ต้องอาศัย แรงกำลังจาก ผู้ชายที่ใช้ค่อนข้างจะใช้แรงเยอะหน่อยเพราะมันต้องสับต้อง มันจรำเนาะ
ความหมายนู่นทำได้นะ
เนื้อสดๆในหม้ออันนั้นนั่นคืออะไรอันนี้นะอันนั้นอ่ะ
นี่ลง นี่เนื้อย่าง
ลิ้น อ๋อเนื้อย่างเหรออ๋อ
มากเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เนื้อมันเป็นกระดูก
เอ้ยก็บอกถามเองก็พูดว่าไอ้เม่งสับเก่งมากๆเลย
เออ
เราก็พูดเล่นกับเองเฉยๆทำไมมัน
อันนี้เพื่อน
ไม่มีสับกระดูกมันเอ็ดหรออะไรเงี้ยทำไมเขามีความ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับด้วยจากใจแทนเจ้าภาพกันแล้วกัน
เนี่ย ไอ้ว่าทำไม ไอ้ทำไมเขามีความสุขแท้ แม่ครูทำไมไม่มีความสุขเลย
อันนี้ก็คือเดี๋ยวไปส่ง แช่เย็นไว้
อันนี้เอาไปต้ม
ไปต้มเนาะ
จืดแกงจืดเดี๋ยวนะไอ้ข้ามือตัวแล้วไอ้
ผู้ชมคงจะมาพามาชมบรรยากาศเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปชมหลัง
สี่ตัวแล้ว ยังอีก 10ตัวอะไรไอ้ข้ามือ
แม่ครัวต่อไปนะครับ นี่นึ่งข้าวเหนียวบอกครับแม่ครัว
ข้าวเจ้า
อ๋ออันนี้ข้าวเจ้าเนาะ
จ้า
อ๋อเอาไม่ได้หุงแล้วเหรอ
จ้า
ไม่ได้หุงแล้วบอก เอออันนี้ก็ได้เนาะดูสีสวยเปลี่ยนสี
นึ่งแล้วมันง่ายดี
เนื้อหมู อันนี้ฝ่ายผู้ช่วยทางนี้ก็ด้านนี้ก็ หั่นผักเตรียมผัก สำหรับ ทำแกงหรือเมนูถัดไปก็คือฟักทองนี่เองนะครับ ช่วยคือแม่ครัวก็หั่นตะไคร้เอาไว้ทำต้มยำเนาะโอ้เตรียมเอาไว้เลย เตรียมทุกอย่างเอาไว้สำหรับ ความพร้อมเวลาเรา จะแกงหรือทำเมนูถัดไปเราก็ ไม่ต้องช้าสามารถหยิบใส่ในตามสัดส่วนของเมนูได้ทันท่วงทีเลยท่านผู้ชมครับ ทองสีสันสวยงามมากเลยถ้าทางจะมันจ้าเดี๋ยวรอกินส้มตำดีกว่า <laughs> ตอนนี้แม่ครัวช่วยกำลัง ปอกมะละกอเพื่อที่จะทำเมนูส้มตำในลำดับต่อไปนะครับ รวนมือไว้แล้ว ผักสดสวยมากเลยโหระพาต้นหอมตัดเตรียมไว้ นี่ไงหั่นใหญ่เลยโอ้ปอกเปลือกมะละกอแล้วเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวได้กินส้มตำกันนะครับ บ้านเราก็เมนูส้มตำก็มักจะไม่ค่อยขาดหายจะต้องมีตลอดเนาะ
จ้า
อาจจะขาดไม่ได้ด้วยเมนูส้มตำนะครับ ประเพณีก็แบบนี้แหละครับ ก็คือฝ่ายเจ้า สาว มาเชิญให้ฝ่ายเจ้าบ่าวไปเช็คเครื่องสัมมาที่บ้านนะครับผม อ๋อก็คือเหมือนมาบอกฝั่งเจ้าบ่าว <coughs> ให้ไปเช็คดูเครื่องสัมมาว่ามีอะไรตกบกพร่องขาดเหลือบ้างก็จะ มาเจ้าฝ่ายเจ้าสาวก็จะมาเชิญมาบอกมากล่าวให้ทางฝ่าย เจ้าบ่าวไปตรวจตราตรวจทานดูความพร้อมทางฝ่ายเจ้า สาวนะครับ <laughs> เอาแล้ว เต้ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับพี่สาวทำอะไรอยู่เนี่ย
เบ็ดเชยจะนุ่มโช
อ๋อเบ็ดช่วยจะนมโชเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตอนนี้พี่น้องกำลังทำขนมโชคอยู่เนาะขนมดอกบัวเนาะพี่เนาะ นี่ทำแล้วเห็นไหมขั้นตอนการทำนมโชคเนาะ นมโชคก็กำลังทำอยู่พามาดู โอเคเนี่ยกำลังทำนมโชคกันยกใหญ่เลย โอ
กำลังจะกันนาว
้ นั่นก็ทำยกใหญ่เยอะเลยทีเดียวเป็นกะละมังกะละมัง
นมดอกบัวค่ะนมดอกบัว
นมดอกบัวเนาะ
ยังไม่ได้
<coughs>
มันยังไม่เข้าเครื่องเลยเนี่ย
เหรอเข้าเครื่อง
เพราะมันกำลังกรา
มันกำลังหนา มันกำลัง
อ๋อ ขายดีแล้ว
ดอง เคยอยู่จะเตเวียน ก็ด้วยแม่จุ
นี่มันยังอมน้ำมันอยู่เนาะ
จ้ายังไม่เป็นเลยค่ะ
โอ้ไม่ละวิ่ง
ต้องให้
เอาเยอะมาด่าโม
ไม่อันนี้
นี่
อะไรอ่ะ <coughs> เราดูซิ
มาอันนี้ของใหม่ ลองใส่ดูดิมันจะเป็นไหมอ่ะ
เมื่อกี้ไปแก้เรื่องอะไรเนื่องจาก
ไม่คนละ
ผมหน้านี่มือ
อ๋อ <coughs>
อัน มันยังไม่ได้
อะไรนะ
เนี่ยทำขนมดอกบัวอากาศจะร้อนหน่อย
เอาแล้วทำไมมันเป็นไข่ดาว
ดูซิ
ต้องแต่ไปเจียวกระเตียนนะมันติดกระทะ
ถ้าล้างสะอาดหรือเปล่าล่ะ
เนี่ยมัน
อย่างคนน้องเขาทำเนาะ
ไม่เป็นไรเหมือนกันมันก็ติดกระทะอยู่หน่อย เลยเนี่ยมันยังไม่ได้มันก็ยังหนาเหมือนเดิมเนี่ย
จะไปเกี่ยวดูคันจะมิวลา
แต่ก็ไม่รู้มันอยู่อันนี้ก็จะตีกันทอยเด้อ
อ๋อเหรอ
เยี่ยมาเปลี่ยนดูหอยตะปีมันเกิน
<laughs> มีการแย่งกันแล้วท่านผู้ชม มีการแย่งกันแล้วครับ <laughs>
แน่ บาราเจี๊ยบกเตียโยสมัครกลัมปีโอสมัครสปีนมาดอก
ก่อน
พี่หยัดเรียก
จ้าดูสิกินข้าว ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรครับ
จัดลี
อืมเลี้ยงง่ายจังเลยเนาะ จะมือหน่อย
จะไงแทนเช็ค
น่ารัก น่ารักจังเลยเนาะชมเอ้ยหมากมี่ ดกแท้เลย เนาะ
เราลงเหรอ
ขนอกระด้าวแล้วแม่น ครับอันนี้
เมียน
นี่มันขนอเพลย์โอ้ย ดกมากเลย กำลังนั่น โอ้น่ากินจังเลยเนาะ
มา
ค่ะเดี๋ยวกิน
พี่เก้าอี้ระบบอันนี้คนละ50
จ้ะ <laughs>
บาทนะคะ
เหรออันนี้เท่าไหร่
อันนี้150ค่ะ
ประหยัดอัน 50อันนี้50ใช่ไหม
อันนี้ 150 50 บาทค่ะ
<laughs> ได้
อันนี้150นะคะ
พิเศษกว่าเพื่อนใช่ไหม
พิเศษกับเพื่อนค่ะ
ยินดีมากเลย
แถมปูเตียบ
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมแค่นี้ก่อน สวัสดีครับอันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ทำขนมจ้า
อ๋อขนมมันต้องใส่เป็นกระทะเลยเหรอ
จ้าเพราะว่าเยอะจ้ะทำเป็นลังอ่ะ
อ๋อ ทำจำนวนมากใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋ออันนี้น้ำมัน
เขาปั้นเป็นกลมแล้วก็เอามาทอดนะจ้า
อ๋ออันนี้ก็คือทางฝั่งนี้ก็คือตั้งไฟกับน้ำร้อนให้มันร้อนก่อน
จ้า
อ๋อ
แล้วก็เอาขนมที่ทำไว้มา
ครับ พอได้ที่ก็เอาขนมน่ะมาลงก็ทอด
จ้าเป็นทอด
อ๋ออันนี้ใช้ไปแล้วกี่ขวดครับเนี่ย
โอ้อันนี้หลายขวดนะเป็น10 ขวดแล้ว
อ๋อเหรอ
กระทะใหญ่อะค่ะ
อ๋อกระทะใหญ่เนาะ
จ้ากระทะใหญ่ต้องใส่น้ำมันเยอะ
ครับ ตามหน้าอกของโอลีน
จ้าน้ำมันอะไรก็ได้เป็นน้ำมัน
ครับ <coughs> อ๋อ เติมเข้าไปเนาะ
จ้าเติม
อ๋อ
ร้อนแล้วก็ใส่
ครับขนุน สวัสดีครับอันนี้กำลังปั้นขนมเนาะ ปั้นขนมกลมขนมไข่หงส์นั่นเอง
เอา น้ำตายายจะได้จดทะเบียนไม่ได้จดค่ะแล้วป้าก็ไม่ได้ ตายายก็ไม่ได้
เลยเนี่ย อ๋อทำขนม โอ้ ทำขนมกลม เลยลาบนะครับ เส้นมะละกอใหญ่เลยเนาะ <laughs> สีสัน โอ้ สุดยอดเลยไว้ทำส้มตำแตกแต่งนะครับ จะได้ตเตรียมเพื่อทำเมนูในต่อไป ก็จะบรรจุถุงเอาไว้เป็นสัดเป็นส่วนหมวดหมู่แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะ ไปทำแกงเป็นเมนูถัดไป ก็ต้องไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ จะทำเมนูไหนก็เดี๋ยวแม่ครัวก็จะ ดำเนินการปรุงต่อไปนะครับ ทุกท่านก็จะสวมแมสกันแล้วนั่งก็ดูแลกันอย่างดีเยี่ยมนะครับแต่สต๊อกน้ำแข็งเอาไว้ เพราะว่าน็อกเอาไว้เพื่อความสะอาดเพื่อความสดของ ผักผ่าเป็นชิ้นๆ